Walking in the moonlight ずっと君と歩いていこう。
สิ่งที่พวกโกสใส่อยู่มัน พวกโกสเหล่านี้เคยเป็นพลเรือนธรรมดาในอาณาจักร ไอเลเซอร์ ไอสารเลว ดูเหมือนว่ามันถูกลวงเข้ากับผลึกแห่งความฝันมาระยะหนึ่งแล้ว คงไม่มีทางช่วยแล้วล่ะ มีทางเดียวที่ฉันพอจะทำได้เพื่อไม่ให้พวกเขาต้องทรมานไปมากกว่านี้ อัศนีกรีดร้อง หือ บัดซบมีพลเรือนกี่คนกันแน่ที่ไอสารเลวเลเซอร์จับมาเนี่ย มันยังไม่จบ แต่ฉันไม่มีเวลามากพอที่จะมาเล่นกับพวกแก เพลิงนรก มีมดปลวกเล็ดลอดออกมาด้วยแฮะ เขตแดนน้ำแข็ง ในเขาวงกตใต้ดินก่อนหน้านี้ยังไม่ใช่พลังที่แท้จริงของคุณหยุน นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณหยุนงั้นเหรอ ไปกันเถอะ อย่าไปแตะต้องมันซะละ หากถูกแช่แข็งด้วยเวทน้ำแข็งนี่แล้วก็ฉันรับประกันไม่ได้หรอกนะ ว่าจะละลายน้ำแข็งให้นายโดยที่นายจะไม่ได้รับบาดเจ็บนะ เร็วเถอะนายไม่อยากไปช่วยคนอื่นๆงั้นเหรอ อยากสิครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่เข้ามาที่นี่ ครั้งแรกงั้นหรือ นี่คือสุสานขององค์จักรพรรดิคาเนตทั้งหมด ผมเป็นแค่ลูกบุญธรรม และโดยปกติผมไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้ามาในสุสานหลวงอยู่แล้ว งั้นเหรอ เลยไม่รู้ว่าวงเวทเดิมอยู่ที่นี่หรือเปล่า วงเวท นะนี่มัน ไอสารเลวเลเซอร์นั่น แม้แต่ที่นี่ก็เหมือนจะถูกเปลี่ยนพระราชพิธีดูเหมือนจะเตรียมไว้สำหรับเรื่องนี้นะครับ ฉันเคยเห็นวงเวทแบบนี้ในบ้านหลังนั้นที่แท้ก็เอามาใช้แบบนี้ หืม นั่นมัน เจนนี่ ผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ รอก่อนนะ เฮ้ ใจเย็นๆก่อนสิ มียามอยู่ที่นี่ด้วยหรือนี่ ระวังตัวด้วยล่ะ เพลิงนรก หืม มีบางอย่างไม่ถูกต้อง โกสนี่แตกต่างจากโกสก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง นายเตรียมตัวระวังให้ดีล่ะ น่ะ นี่มันไม่จริงใช่ไหม โรเจอร์ แอรอน ปะเป็นไปได้ยังไงกัน เฮ้อ ดูเหมือนว่าจิตสำนึกของมนุษย์จะหายไปอย่างสมบูรณ์ คุณหยุนได้โปรดช่วยพวกเขาด้วย ผลึกแห่งความฝันเหล่านั้นได้หลอมรวมเข้ากับพวกเขาแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกลายเป็นโกสมาระยะหนึ่งแล้ว แม้แต่การทำลายผนึกเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาฟื้นกลับมาได้ โรเจอร์ แอรอน ทั้งสองอุทิศชีวิตให้กับคาเนสและเขาวงกตมากที่สุด ได้โปรดปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระด้วย ได้ ฉันจะพยายามทำให้พวกเขาตายโดยไม่เจ็บปวด ผนึกขั้นที่สองปลดปล่อย คุณหยุน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาหมดสติไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังสู้ งั้นต่อไปเป็นตาของข้ามั่งเหรอ โอเค เมื่อเทียบกับโรเจอร์แล้วตาแก่คนนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เดเดี๋ยวก่อนสิ เอาเป็นว่าฉันขอถอนคำพูดก่อนหน้านี้ไปก็แล้วกัน มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการพวกนายให้ได้โดยที่พวกนายไม่เจ็บปวดนะ อัศนีกรีดร้องทำลายล้าง มันจบแล้วเหรอ ขนาดทำลายผนึกไปแล้วแท้ๆยังเคลื่อนไหวได้โกสในร่างของจอมเวทในตำนานไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ชายคนนี้ตายไปแล้ว จำกัดการเคลื่อนไหวของฉันด้วยเวทมนต์สุดท้ายก่อนตายงั้นหรือ เพียงเพื่อที่จะได้ใช้สายฟ้านี่โจมตีใส่ฉันได้ ในนี่มีคู่หูที่ดีนี่แอรอน เออ คุณหยุน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเป็นเทพอัครสาวกอยู่ดีๆได้มาสร้างฮาเร็มที่โลกมนุษย์สร้างงาน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับถ้ามีพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me. I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please think it through, drink it up, enjoy the view. M V P, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich, have a chef in the back, make a sandwich. Oh, she got it all, uh, I just want it all, uh, baby, we could ball, uh, you just gotta fall, uh, I could be your man, and paying for your tan, and I'm your biggest fan, and you said this your jam, Yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like I roll up in a coupe, up in a Chevy. I'ma hit it in the back if she let me. And take your time, baby, getting ready. I want you looking fine or looking sexy. Yeah, yeah, I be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  turning up. Got no I D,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  but she cute as fuck. So I told her she could kick it, but I said she couldn't touch. Now, all she, all she, all she wants to do is kiss and hug. I could go all day, I'ma do my thing. I'ma stay ballin' like it's my driveway. I'ma go all in, party like Friday. I'ma take this day, turn it to my day. Oh, oh, she love me, sipping bubbly, champagne, cocaine, kiss and hug me. It ain't nothing, dropping money, okay, all day, getting lucky. Yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller. Yeah, you can catch me in the studio, yeah. And you'll hear me on the radio, yeah. You'll hear me through your stereo, yeah. While I'm looking for my cameo. Yeah, she's texting me, ooh, wanna get at me, ooh. Now she's sexting me, yeah, she's testing me. I just let it be, yeah. I'm a vet, you see, since I was seventeen. Welcome to the team, ooh, ooh, yeah. I deal in bulk like I'm Costco, yeah. I got this shit on lock, though, yeah. Invest my money in my stock, oh, yeah. So I'm growing round the clock, yo. She like that, wanna try that, wanna bite that. She got a nice treat, treat her right, yeah. She sipping white, yeah. We go all night till we see the sunlight, yeah, yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller.